รถสวยนี่ขอซื้อต่อได้เปล่า
ก็ดี ช่วงนี้น้ำมันแพง คริปโตตก ค่าไฟ FT ก็ขึ้น
กลับมาอีกครั้งกับจอห์นวิกแกงกว่านรก
เจ้าหมานั่น สิ่งที่เฮเลนให้แทนใจก่อนจากไป พวกมันพรากหมานั่นไปจากผม ผมจะต้องสะสางกรรมที่พวกมันก่อไว้ ไม่แตกสักที ขอบใจ ผมมาขอพบบริกรวาย แป๊บนะป้า เหรียญอยู่ไหนเนี่ย
สแกนจ่ายก็ได้นะลูก
สวัสดีครับคุณวิ ผมอยากจะลองชิมหน่อย
อันสนใจเป็นซอยจุแซ่บๆฮือลาบงัวสดๆดีครับ
เอ๊ะ งอมงอมงอมเจียวแซ่บหลาย
แซ่บคือเก่า
ทุกสิ่งคืออาวุธสำหรับเขา
ขอบัตรประจำตัวสอบด้วยค่ะนักเรียน
ทรงผมยาวผิดระเบียบ ไม่ ระวังมันมีกระบองคู่
ฮ่าจะเอ๋ตัวเอง ส่วนผมมีหุ่นคู่ double หุ่น
วินสตัน โจนาธาน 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 กด Subscribe หรือยัง กดแล้ว
จบเถอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Hani Guys
แจ่วแซ่บหลาย